วันนี้ก็หาจะไว้ข้างไข่ค่ะ
น้องข้าวหอมจะทำไข่เจียวอีกแล้วค่ะ
วันนี้เราก็หา
ตอกไข่ ตอกไข่เลยค่ะ วางตรงนี้ค่ะ วางเลยวางเลยโอ้ไม่เป็นไรวางเลยค่ะ
โอ้
วัวมุดห้องน้ำเนื้อ
เอาอีกหนึ่งฟองเอาหนึ่งฟองก่อน
เลี้ยงควายเยอะหมดที่บ้านมีควายเยอะไหม
โอ้ ไปเลยค่ะ
เอาอีกหนึ่งฟองก่อนค่ะ
เออ เอ้ยทำไมเอาไหววะ มันก็สองตัว จัดงานเลย
เออ
โอ้โหตายเลย
มันขายไม่ออก
เออ
ใส่ซอสค่ะ
สองตัวไม่วุ่นวายเลย
ใส่ไข่ก่อนค่ะ
มันหนักหน้าเนื้อแล้ว
คนก็อยากให้เขา
ให้ยายจ๋าใส่ให้ใช่ไหม
เอาตัวกันเยี่ยมดูเนี่ยดูไปทำเลย
ว้ายยังไง
เจ้าเยี่ยมพวกนู้น
ไอ้
พอค่ะ
เอา
ปลาจับด่างเนี่ย
พอค่ะ
ไป
คนเลยค่ะ
ออกเรียบร้อยลุงเอาไว้ในรถหนึ่งอาทิตย์เดือนละไปรอยรอยน้ำใจ
วางวางวาง
น้ำใจไป
ไอ้เละแล้วได้เนี่ย
ค่ะวางค่ะ
สองข้าวไอ้นอกปุ๊เละแล้วกู
เออ รอทัดอ่ะ
เละแล้วว่าดาวไงเนาะ
นี่จะเอามะเขือเทศมาด้วย
ไม่คนมันเยอะ
เอามะเขือเทศด้วยเหรอคะ
เนี่ยไอ้ที่ขาคือเพชรอะไรนะแต่ทางกูบ้าเลยเขาโบยนะ
น้องข้าวหอมใส่มะเขือเทศด้วยค่ะเอาหยิบเลยค่ะ
ตำรวจจัง
เอามือหยิบเลยค่ะ
ตำรวจให้เบียร์มือเบียร์ให้
สองคืนเนี่ยโอ้นะป้า บ่อยมันมาสมัย
ยายจ๋าช่วยค่ะ
เราไปเจ้าเลยแล้ว
ได้
ไปหัวน้ำเนี่ยไปเพิ่มลำ
เอาตีเลยค่ะ
อ่างไปถืออ่างก็ตรง
กัน
เอาตีเลย
ไปแล้ว จะตีให้แล้ว
เอาเลยค่ะยายนางตั้งกระทะให้ด้วยค่ะ
บ้านตำบลจำพระเนาะตำบลพระ บ้านจำพระเจ้าอ่อนไหลกรอ
มาตัน
เอาไปค่ะ
ฮะ วินเหรอ
เดี๋ยวยายจ๋าจะเป็นคนเทให้นะคะ
อาเฮ้ยเป็นคนให้ผม
เอามาค่ะ
ของเขามันมีสองหม้อสองบินเขาว่ามือหินเนาะ มายืนตรงนี้ เหมือนกันแหละ บางทีเรากับพี่หินหรอ
น้องข้าวหอมจะเป็นคนเจียวค่ะ เตาฟืนนะคะ มายายจ๋าทำให้ก่อนค่ะ
บางครั้งให้ซี่มือก็ต้อง
โอ้ตาหลิวยายนาง
ก็แน่นรุ่นฝ่ายจีนเนาะ
ขาดหมดแล้วเนี่ย
แต่ป้าให้ตั้งพื้น
น้องน้อยจะทำเองเหรอ
เด็กบิน
พลิกเลยมาตรงนี้ค่ะ
ก่อนนะเดียวหม้อพื้น ไอ้จริงแน่
เอามายายจ๋าพลิกให้ก่อน
เราติดตาม
เอามาเร็วค่ะ เสร็จแล้วยายนาง เอาจานให้น้องข้าวหอมหน่อยค่ะยายนาง เอา
อาจารย์ข้าวค่ะอาจารย์นะ
เอามาเร็ว
มาถือ
เอา
น้องน้อยถือ
น้องน้อยถือได้ไหม ให้ยายนางถือให้เอาน้องน้อยเอามาตักมา
ได้ไหมคะ
จะได้กินไหมคะไข่วันนี้ค่ะไหม้ก่อนแล้วค่ะ
โอเค
โอเค
โอเคเก่งเก่ง
เอาเลยจะไหม้แล้วค่ะ ดันขึ้นมาลูกรูดขึ้นมาเหมือนเมื่อวานไง ให้ยายนางตักให้ค่ะ
ยายนางช่วยค่ะไม่งั้นจะไม่ได้นะคะมันจะไหม้ก่อนค่ะโอเคไว้ตรงนี้แหละโอเคโอเคไปได้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
อ้าว เสร็จแล้วค่ะ อ้าวถือสิ เสร็จแล้วถือดีๆถือตรงนี้นี่ตรงยายจ๋าอ้าวไม่ถือก็ไม่ถือมา เสร็จแล้วค่ะหน้าตาน่าทานมาก
ใช่ค่ะ
เอา
อ้าวเหมือนแครอทไหมคะ
เนี่ยนัก 20%น่ะบีเพิ่มรู้นะ
น้องข้าวหอมกินมะเขือเทศค่ะ
เต้ามันมวยอ่ะ
ไม่กินกับข้าวเหรอ
อ่ะ
อ้าม
ถือเองกินเองค่ะ อ่ะ
อร่อยจัง
เยี่ยมยกมือด้วย